แค่ไฟล์เล็กๆหนึ่งอันทำไมถึงมีคนยอมตายเพื่อปกป้องมัน ชายคนหนึ่งตื่นขึ้นมาพร้อมความทรงจำที่หายไปและชื่อของเขากลับอยู่ใน บัญชีดำที่ไม่ควรมีใครเห็น ความลับระดับประเทศมือปืนที่ไม่มีตัวตนและอดีตที่เขาไม่รู้ว่าเคยก่ออาชญากรรมไว้เองหรือไม่ เมื่อเขาเริ่มเปิดไฟล์นั้นทุกชีวิตรอบตัวก็เริ่มหายไปทีละคนรวมถึงพ่อของเขาเอง หมุดติดกระดาษหัวกลมถ้าคุณอยากรู้ว่า บัญชีดำนี่กำลังลบใครออกจากประวัติศาสตร์ และใครคือเป้าหมายสุดท้าย ชี้มือไปทางขวาฟังเรื่องนี้ให้จบแล้วคุณจะไม่มองความจริงเหมือนเดิมอีกต่อไป ดวงตาในบอลลูนสีดำที่ใช้แทนเครื่องหมายว่ากำลังพูดอยู่ และถ้าคุณชอบเรื่องแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ช่องนี้ไว้เลย หมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยมแล้วคอมเมนต์มาว่าคุณคิดว่าใครควรอยู่ในบัญชีดำ เพื่อรับตอนต่อไปก่อนใคร
ชื่อของเขาถูกขีดฆ่าในแฟ้มลับก่อนที่เขาจะรู้ตัวด้วยซ้ำว่าอยู่ในบัญชีดำ หนึ่งในสิบคนสุดท้ายที่ยังหายใจอยู่ และคืนนี้ถึงคิวของเขา เสียงฝนตกกระทบหลังคาเสียงดัง แสงจากเสาไฟหน้าบ้านสลัวส่องผ่านหน้าต่าง พันตำรวจโทปรินเปิดแฟ้มเอกสารเก่าเล่มหนึ่ง ข้างในมีรูปถ่ายสีซีเปียเอกสารราชการและบางอย่างที่เขาไม่ควรได้เห็น รายชื่อ สิบห้าคน ข้างหลังแต่ละชื่อมีเครื่องหมายกากบาทสีแดง ชื่อของพ่อเขาอยู่ในนั้น ขีดฆ่าแล้ว และข้างล่างชื่อของเขาเอง ยังไม่ได้ถูกขีด เสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้น เบอร์ไม่ปรากฏชื่อ เขารับสายด้วยสัญชาตญาณ คุณปรินอย่าเปิดแฟ้มเล่มนั้นอีก เสียงจากปลายสายหนักแน่นแต่ไม่เร่งเร้า คุณยังพอมีเวลาถ้าคุณหยุดตอนนี้ ใคร คุณรู้ดีว่าใคร สายตาของเขาหยุดอยู่ที่ตราครุฑบนมุมกระดาษ และลายเซ็นของรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยในยุครัฐประหาร แฟ้มนี้ไม่ใช่แค่หลักฐาน มันคือคำสั่งฆ่า เขาเดินไปที่ตู้เซฟ หยิบฮาร์ดไดรฟ์ลูกเล็กที่ซ่อนไว้ ข้างในคือวิดีโอการสนทนาในห้องประชุมลับ เสียงชัดเจน แผนกำจัดผู้เห็นต่าง ชื่อทั้งหมดตรงกับในแฟ้ม เขารู้ทันทีว่าตัวเองไม่ได้บังเอิญเจอเอกสารนี้ มีใครบางคนตั้งใจให้เขาเจอ มีใครบางคนอยากให้เขาเลือก แฉความจริง หรือ อยู่รอด คืนนั้นเขาไม่กลับบ้าน ขับรถออกจากกรุงเทพมุ่งหน้าสู่แม่ฮ่องสอน ชายแดนคือที่เดียวที่เขาเชื่อว่ามีอิสรภาพพอจะคิด แต่ระหว่างทาง เขาเริ่มรู้สึกถึงรถคันเดิมที่ตามหลังเขามาเกือบสองชั่วโมง ไฟสูงจากกระจกหลังสะท้อนเข้าตาเขา ทุกครั้งที่เขาเร่งรถคันนั้นก็เร่งตาม ทุกครั้งที่เขาแวะจอดร้านน้ำมันปิด ทุกที่เหมือนถูกจัดฉากไว้แล้ว ตีสาม เขาจอดรถริมทางในป่าลึก ปิดไฟขึ้นไปนั่งบนดาดฟ้ารถเพื่อหลบมุมมอง และในเงามืด เขาเห็นชายในชุดดำเดินออกจากรถอีกคัน ไม่มีป้ายทะเบียน ไม่มีเสียงเดิน ในมือของชายคนนั้นถือปืนเก็บเสียง ปรินขยับตัวช้าๆ กำปืนพกในมือแน่น เขาไม่เคยคิดว่าจะต้องใช้มันจริงๆ แต่คืนนี้ดูเหมือนทุกคนในบัญชี ไม่มีใครได้ตื่นเช้าขึ้นมาอีกเลย เขาขยับลงจากรถอย่างเงียบที่สุด ลมหายใจเบา ย่อตัวลงข้างล้อ มือสั่นแต่สายตาคงมั่น แล้วเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แต่ก่อนที่เขาจะได้ลั่นไกเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงเรียกเข้าจากเบอร์เดิม เบอร์ที่ไม่มีชื่อ ปลายสายพูดเพียงคำเดียว เขายิงเธอก่อนได้หรอก ปรินรีบกดตัดสายในเสี้ยววินาที แต่มันก็สายเกินไป เสียงปังแผ่วเบาดังขึ้นในเงามืด กระสุนเฉียดใบหูเขาไปไม่กี่เซนติเมตร ฝุ่นดินกระเด็นขึ้นตามแรงปะทะ เขาทิ้งตัวลงกับพื้นล้มกลิ้งเข้าพุ่มไม้ข้างทาง เสียงฝีเท้าเร่งรัว มือปืนรู้แล้วว่าเขาอยู่ตรงไหน ปรินกัดฟัน ยกปืนขึ้นแล้วยิงสวนไปหนึ่งนัด ไม่หวังให้โดน แค่ให้หยุด เสียงลั่นไกหยุดลงชั่วคราว โลกตกอยู่ในความเงียบอึดอัด แล้วเขาก็ได้ยินเสียงรถสตาร์ท มือปืนถอยออกไป ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะมีแผนอื่นที่ดีกว่า เขาลุกขึ้นมือยังสั่น หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก ครั้งนี้เขารอดมาได้ แต่เขารู้ดีว่าครั้งหน้าจะไม่มีโอกาสแบบนี้อีก เขารีบกลับขึ้นรถ ขับต่อไปไม่หยุดจนถึงรีสอร์ทเก่ากลางหุบเขา เป็นที่พักของอดีตนักข่าวชื่อดนัย ผู้ชายคนเดียวที่เคยเปิดโปงคดีคอร์รัปชันระดับชาติแล้วหายตัวไป ประตูไม้เก่าเปิดออก ดนัยยังอยู่ยังมีชีวิต ฉันรู้ว่าวันหนึ่งแกจะมาหาฉัน เขาพูดเบาๆพร้อมชงกาแฟแบบโบราณให้หนึ่งถ้วย แกเจอแฟ้มแล้วใช่ไหม ปรินพยักหน้า แล้วแกพร้อมจะรู้ว่าใครเป็นคนทำบัญชีดำไหม เสียงเงียบไปชั่วขณะ แค่สายลมเย็นและกลิ่นกาแฟ ชื่อที่อยู่บนสุดไม่ใช่คนสั่งฆ่า มันคือเหยื่อลวงตา ดนัยวางแฟ้มอีกเล่มบนโต๊ะ แฟ้มเก่าสีเดียวกัน แต่ลายเซ็นบนแฟ้มไม่ใช่ลายเซ็นของรัฐมนตรี มันคือลายเซ็นของผู้บัญชาการทหารระดับสูง และในแฟ้มเล่มนั้น ชื่อที่ถูกขีดฆ่า ไม่ใช่สิบห้าคน แต่เป็นเจ็ดสิบสอง นี่ไม่ใช่แค่การล้างแค้นทางการเมือง ดนัยพูดต่อ นี่คือการจัดระเบียบประเทศใหม่ด้วยเลือด ปรินเปิดหน้าสุดท้าย รูปถ่ายสีซีเปีย ชายหนุ่มในเครื่องแบบทหาร ยืนจับมือกับชายอีกคนในชุดสูท คนในชุดสูท คือพ่อของเขาเอง และคนในเครื่องแบบ คือคนเดียวกับที่นั่งเป็นประธานคณะกรรมการความมั่นคงแห่งชาติในปัจจุบัน ชื่อของเขา ไม่ได้อยู่ในบัญชีเพื่อถูกฆ่า แต่มันอาจจะอยู่ในบัญชี เพราะเขาเอง คือคนสุดท้ายที่ยังมีสายเลือดของผู้ก่อตั้งบัญชีนี้ มือของปรินชะงักค้างอยู่บนหน้าแฟ้ม หัวใจเขาเต้นแรงเสียงรอบตัวเงียบลงเหมือนเวลาหยุดหมุน ภาพถ่ายข้างหน้าเต็มไปด้วยเงาอดีตที่เขาไม่เคยรู้ตัวว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง แกหมายความว่าพ่อฉันเป็นคนเริ่มมันทั้งหมด เสียงของเขาสั่นเครือไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะความจริงกำลังรื้อทุกอย่างที่เขาเชื่อ ดนัยพยักหน้า ตอนแรกใช่แต่หลังจากนั้นเขาถูกหักหลัง และลูกอย่างแกก็กลายเป็นจิ๊กซอว์สุดท้ายของทั้งเกมนี้โดยที่ไม่รู้ตัว ปรินหันกลับไปมองแฟ้มในมือ ชื่อของเขาไม่ได้ถูกขีดฆ่า แต่ถูกขีดวงกลมสีทอง เขาไม่ได้จะฆ่าแกแต่นายพูดช้าๆเขาจะใช้แก ภาพเริ่มเชื่อมโยงกันชัดขึ้นในหัวปริน การแต่งตั้งของเขาอย่างรวดเร็วในหน่วยพิเศษ การเข้าถึงข้อมูลระดับสูงอย่างไม่มีเหตุผล แฟ้มเอกสารที่เหมือนมีคนจงใจปล่อยให้เขาเจอ เขาไม่ได้บังเอิญรู้ความจริง เขาถูกเลือกให้รู้มัน ถ้าแกเงียบแกจะได้ทุกอย่างดนัยพูดเบาๆแต่ถ้าแกเปิดโปงระบบจะล่มทั้งประเทศ ดนัยยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้ มันคือตั๋วเครื่องบินไปต่างประเทศ เที่ยวบินตีสามคืนนี้ แกมีเวลาตัดสินใจไม่เกินสี่ชั่วโมง อยู่หรือไป ปรินนั่งเงียบ เสียงฝนเริ่มตกลงมาอีกครั้ง เขาเงยหน้าขึ้นมองกระจกหน้าต่าง เงาของเขาซ้อนทับกับภาพพ่อในแฟ้ม เขาค่อยๆเอื้อมมือไปเปิดโน้ตบุ๊ก เสียบฮาร์ดไดรฟ์ที่มีวิดีโอการประชุมลับ หน้าจอสว่างขึ้นทีละเฟรม แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในวิดีโอ เราจะสร้างประเทศใหม่ด้วยความเงียบไม่ใช่เสียงโหวต เสียงนั้น ไม่ใช่เสียงของรัฐมนตรี ไม่ใช่เสียงของแม่ทัพใหญ่ แต่เป็นเสียงของเขาเอง น้ำเสียงชัดเจน มั่นใจ พูดในห้องประชุมเมื่อหลายเดือนก่อนที่เขาจะไม่ได้เลยว่าเคยอยู่ในนั้น ปรินหายใจไม่ออก เขาเริ่มรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในภาพที่ใหญ่กว่าที่เขาเคยคิด เขาไม่ได้ค้นพบความจริง เขาเป็นส่วนหนึ่งของมันมาตลอด โดยที่ไม่รู้ตัวเลยแม้แต่น้อย และตอนนี้เขาก็ไม่แน่ใจอีกแล้ว ว่าความทรงจำของเขา เป็นของตัวเองจริงๆหรือเปล่า
เขาลุกขึ้นช้าๆสายตายังจ้องหน้าจอ วิดีโอยังคงเล่นต่อไป ทุกคำพูดทุกประโยคคือเสียงของเขาเอง แต่เขาจำไม่ได้เลยว่าเคยพูดมันเมื่อไหร่หรือเพราะอะไร ไม่มีใครจะต่อต้านได้ถ้าเขาเชื่อว่าเราคือทางออก เสียงจากวิดีโอกล่าวต่อ บัญชีดำไม่ใช่การฆ่ามันคือการทำให้ระบบสะอาดพอสำหรับคนที่พร้อมจะเชื่อฟัง มือของเขาสั่น ดนัยเดินเข้ามาเงียบๆวางมือบนไหล่เขา เขาล้างความทรงจำของแก ด้วยวิธีเดียวกับที่เคยใช้กับสายลับในยุคสงครามเย็น แกเคยเป็นส่วนหนึ่งของแผนนี้จริงๆมาก่อนจะเปลี่ยนใจ ปรินหันมามองเขาช้าๆฉันเคยเป็นคนสั่งฆ่าใครหรือเปล่า ดนัยเงียบ แค่พยักหน้าเบาๆปรินทรุดตัวลงกับเก้าอี้ เสียงฝนภายนอกเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นเพียงเงา เขานั่งอยู่ท่ามกลางความจริงที่กัดกินจิตใจ แล้วพ่อฉันล่ะ เขารู้ว่าฉันถูกใช้แบบนี้ ดนัยยื่นซองจดหมายเล็กๆให้ ด้านในเป็นจดหมายลายมือ สั้นเรียบง่ายแต่เฉียบขาด ลูกจะเข้าใจทุกอย่างในวันที่เขาเลือกระหว่างความจริงกับความอยู่รอด ถ้าลูกเลือกความจริงอย่ากลับมา ปรินหลับตา ภาพในหัวเขากระจัดกระจาย เขาจำไม่ได้ว่าเคยอยู่ในห้องนั้นเคยพูดคำนั้น แต่เขารู้สึกได้ว่าทุกคำมันมาจากเขาจริงๆเขาเปิดกระเป๋า หยิบหนังสือเดินทาง มองดูตั๋วเครื่องบิน มืออีกข้าง หยิบแฟลชไดรฟ์เล็กๆที่มีหลักฐานทั้งหมด เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง เบอร์เดิมเบอร์ที่ไม่มีชื่อ เขามองมันอยู่นานก่อนจะกดรับ คุณยังมีเวลา ถ้าคุณส่งไฟล์นั้นเราจะทำให้ชื่อของคุณหายไปจากทุกบัญชี ปรินเงียบ ดวงตาจับจ้องไปที่หน้าต่าง แสงไฟจากนอกรีสอร์ทกระพริบเบาๆเหมือนเงาของคนสองคนยืนอยู่ตรงข้ามกัน และในวินาทีนั้น เขาต้องเลือกว่าเขาจะลบตัวเองออกจากอดีต หรือเผาอดีตทั้งหมดทิ้ง แม้จะต้องแลกด้วยเลือดของตัวเองก็ตาม เขาถอนหายใจช้าๆเสียงสายจากปลายทางยังคงเงียบรอฟังคำตอบ ข้างนอกยังคงมีเงาสะท้อนของใครบางคน ยืนแนบกำแพงใต้แสงสลัว เขาเริ่มไม่แน่ใจว่าเป็นรปภ.ของรีสอร์ท หรือใครที่ถูกส่งมาจัดการถ้าเขาเลือกผิดฝั่ง มือของเขากำแฟลชไดรฟ์แน่น ความจริงอยู่ในนั้นทั้งหมด ไม่ใช่แค่รายชื่อ แต่รวมถึงบทสนทนาวิดีโอประชุมลับ ใบเสร็จรับการโอนเงิน และเอกสารที่พัวพันคนระดับสูงที่สุดในประเทศ เขาลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่าง เงานั้นขยับหายไปทันที คุณยังฟังอยู่ไหม เสียงในสายพูดซ้ำอย่างนุ่มนวล อย่าเลือกผิดมันไม่ใช่แค่เรื่องของคุณอีกต่อไป ปรินมองตั๋วเครื่องบินอีกครั้ง ปลายทางเขียนว่าโรม เมืองเดียวกับที่แม่เขาเคยหนีไปในอดีต เมืองที่พ่อห้ามไม่ให้เขาพูดถึงตลอดชีวิต ดนัยยืนพิงกรอบประตู สูบบุหรี่มวนแรกในรอบหลายปี เงียบแต่จ้องเขาไม่ละสายตา ฉันไม่สนว่าแกจะเลือกอะไร แต่ถ้าแกเลือกจะเผาไฟล์นั่น อย่าหวังว่าจะไถ่บาปได้ในภพหน้า ปรินเดินกลับมานั่ง เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าคอมพิวเตอร์ เปิดโปรแกรมส่งไฟล์ ขเพิ่มชื่ออีเมลผู้รับ ชื่อของนักข่าวอิสระที่เคยหายตัวไป แต่ไม่เคยถูกพบศพ ชื่อที่พ่อเขาเคยพูดว่า อย่ายุ่งกับมัน มันตายไปพร้อมความจริงแล้ว เพลงเลเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะกดอัปโหลด ไฟล์เริ่มถูกส่งออกไป เปอร์เซ็นต์ค่อยๆขึ้นทีละน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เสียงปืนดังสนั่น กระจกหน้าต่างแตกกระจาย ปรินทิ้งตัวลงกับพื้นทันที ดนัยคว้าปืนจากใต้โต๊ะกระโจนไปที่หลังบาร์ เสียงฝีเท้าวิ่งกรูเข้ามาจากหลายทิศทาง พวกมันไม่ได้มาเพื่อขู่ พวกมันมาเพื่อปิดฉากเกมนี้ก่อนที่ไฟล์จะส่งครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เสียงกระสุนวิ่งเฉียดหน้าเขา ดนัยตะโกนลั่น ป้องกันโน้ตบุ๊กไว้อย่าให้พวกมันได้ตัวแฟลชไดรฟ์ ปรินคลานไปตามพื้น เลือดไหลจากแผลถากไหล่ซ้าย เขาเอื้อมมือคว้าโต๊ะไว้ ผลักโน้ตบุ๊กเข้าใต้โต๊ะไม้แข็งแรง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ พวกมันบุกเข้ามาในห้อง เสียงตะโกนเป็นรหัสลับแบบทหาร ลบทุกอย่างแฟ้ม เอ สาม ห้ามเหลือ ดนัยยิงสวนไปอีกนัด เสียงกระสุนสะท้อนใส่ผนังห้อง ปรินคว้าเก้าอี้ไม้ฟาดเข้าที่ขาของชายชุดดำคนหนึ่งที่พุ่งมาทางเขา เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เสียงระเบิดควันถูกขว้างเข้ามาในห้อง ทุกอย่างกลายเป็นหมอกหนาทึบ แสงจากหน้าจอยังคงวูบวาบอยู่ใต้โต๊ะ ปรินยื่นมือเข้าไป มั่นใจว่าเขาต้องปกป้องไฟล์นี้ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไร เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เสียงของชายชุดดำอีกคนใกล้เข้ามา ร่างสูงใหญ่ชักมีดออกจากซองหลัง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มือของเขาวางบนแป้นโน้ตบุ๊กอีกครั้ง ปลายนิ้วเลือดเปื้อนปุ่ม Enter หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เสียง ติ๊ง ดังขึ้น หน้าจอโชว์คำว่า Upload Complete แสงสีเขียวปรากฏขึ้นเพียงเสี้ยววินาทีก่อนที่โน้ตบุ๊กจะถูกเตะกระเด็นออกไปจากใต้โต๊ะ ชายชุดดำพุ่งเข้าใส่ปริน มีดเฉือนแขนซ้ายจนเลือดพุ่ง แต่เขาไม่หลบ เขาจ้องไปที่แสงสีเขียวสุดท้ายบนหน้าจอที่พุ่งดับหายไปกับเศษกระจก เสียงปืนอีกนัดดังขึ้น ดนัยยิงชายชุดดำล้มลงข้างตัวปริน แต่ตัวเขาเองก็ทรุดลงไปพร้อมกัน เลือดไหลจากช่องอกซ้ายช้าๆราวกับเวลาถูกทำให้ช้าลงอย่างจงใจ ไฟล์ไปแล้วใช่ไหม ดนัยกระซิบ ปรินพยักหน้า เสียงลมหายใจเริ่มขาดเป็นช่วง งั้นก็คุ้ม ครั้งสุดท้ายที่พ่อแกจะใช้คนรอบตัวเป็นเครื่องมือ เงาคนยังเคลื่อนไหวในควัน แต่เสียงไซเรนจากไกลๆเริ่มดังเข้ามา ไม่ใช่ตำรวจท้องถิ่น แต่เป็นใครบางคนที่ได้รับไฟล์นั้นแล้วและกำลังมา ปรินค่อยๆยืนขึ้น มือหนึ่งกดแผลไว้ มืออีกข้างหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา สายเรียกเข้าโชว์เป็นเบอร์ที่ไม่รู้จัก ข้อความใหม่เด้งขึ้น ขอบคุณสำหรับความกล้า แต่อีกสิบชื่อในบัญชียังไม่ถูกเปิดเผย ถ้าคุณพร้อมจะทำให้มันจบจริงๆรออยู่ที่พิกัดนี้ พิกัดลึกลับแนบมาพร้อม เขามองมันนิ่งๆสายตาเหลือบไปที่ร่างของดนัย ที่นอนแน่นิ่งในเงาไฟกระพริบ แล้วเขาก็กดยอมรับพิกัดนั้น เก็บโทรศัพท์ใส่แฟลชไดรฟ์อีกอันไว้ในกระเป๋าด้านในสุด เสียงเฮลิคอปเตอร์เริ่มใกล้เข้ามา ควันจางลงทีละน้อย เงาแสงจากหน้าต่างสาดเข้ามาบนใบหน้าเขา ปรินไม่ใช่แค่เหยื่อ ไม่ใช่แค่ผู้เปิดโปง เขาคือตัวแปร ที่ทั้งสองฝั่งไม่เคยควบคุมได้ตั้งแต่ต้น เสียงเฮลิคอปเตอร์ลอยผ่านเหนือหลังคารีสอร์ท แสงไฟสาดลงมาตัดกับความมืดของค่ำคืนที่อึดอัด ปรินยืนอยู่กลางห้องที่กระจัดกระจายด้วยเศษกระจกเลือดและเศษซากของการตัดสินใจ เขาก้มลงมองแฟลชไดรฟ์ในมืออีกครั้ง ขนาดเล็กแค่นิ้วโป้ง แต่หนักราวกับมันบรรจุทั้งประเทศไว้ข้างใน เสียงวิทยุแทรกเข้ามาในหู ยืนยันรับไฟล์แล้วมีชื่ออยู่ในระบบมากกว่าที่คาดไว้ ขั้นตอนต่อไปรอคำสั่งจากคุณเท่านั้น เขาหายใจเข้าลึก ภาพอดีตผู้นำชื่อพ่อเสียงในภาพร่างของผู้ถูกลบ ลอยซ้อนทับอยู่ในใจ เขาเดินออกจากห้อง มองเห็นแสงเช้าแรกที่เริ่มขีดเส้นขอบฟ้าไกลๆไม่มีเสียงปืนไม่มีเสียงไล่ล่า แค่ลมเย็นพัดผ่านใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยแผล ทุกอย่างเงียบ เขาหยุดยืนที่ปลายระเบียง แล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เขาโทรหาหมายเลขหนึ่ง เสียงผู้หญิงรับสาย เป็นเสียงที่เขาจำได้ทันทีแม้จะไม่เคยคุยกันจริงๆมาก่อน คุณคือคนที่เปิดเผยมันใช่ไหม เสียงเธอสั่นเล็กน้อย ไม่ใช่ เขาตอบเรียบๆผมแค่คนที่อยู่ตรงกลางระหว่างอดีตที่เขียนไว้กับอนาคตที่ยังไม่มีใครกล้าเขียน ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วคุณจะทำอะไรต่อ เขามองท้องฟ้า พระอาทิตย์เริ่มโผล่ขึ้นมาอย่างช้าๆสีทองค่อยๆล้างคราบเลือดบนพื้นระเบียง ผมจะตามชื่อสุดท้ายในบัญชีดำให้เจอ แล้วเขียนมันด้วยลายมือของผมเอง เสียงลมหายใจปลายสายนิ่งไป ก่อนจะพูดประโยคสุดท้ายเบาๆงั้นขอให้โชคดีนะคุณปริน เขาวางสาย เก็บโทรศัพท์เข้ากระเป๋า แล้วเดินลงจากตึกโดยไม่หันกลับไปมองห้องที่เต็มไปด้วยความลับอีก ทุกย่างก้าวของเขา คือบทใหม่ที่ไม่มีใครกล้าเขียนมาก่อน เงาของเขาเริ่มต้นใหม่ในแสงเช้าของประเทศไทย